โอเคนะครับ เพราะนั้นเราจะเน้นช่วงโหลด โหลดไปสองขา เอ้ยไม่โดดอ้อมนะ โดดข้าม ปึ๊บหนึ่งสองสาม
Eccentric load
ปึ๊บหนึ่งสองสามแล้วก็
ตึน
ปึ๊บหนึ่งสองสามแล้วถอยหลัง มาต่อแถว
ต่อแถวได้ค่ะ
โอเค ปึ๊บ ไป โอเค อ่ะ มา เราจะทำใน section แรกนะครับ1 นาที
เอายังไม่นับเหรอคะ
เมื่อกี้ warm เมื่อกี้ warm เดี๋ยวให้พี่เมจิได้ feedback 2ชุดเมื่อกี้นะครับ หน้าหลังบนลงล่างซ้ายขวาครับ
เอ่ม ชอบ เมื่อกี้ที่สนพูดอันหนึ่งก็คือว่า คือจริงๆการเล่นกีฬามันมีจุดล้า
ครับ
แต่สิ่งที่สนตั้งโจทย์คือล้าต้อง control ให้อยู่
ครับ
ตรงนี้ค่ะด้วยธรรมชาติร่างกายเราเนี่ยพอเราล้าแล้วเนี่ยบางทีอะความแม่นยำมันจะหายไป
อืม
อืม
ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเขาเรียกว่าเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากที่สุดเพราะฉะนั้นนะสิ่งสำคัญคือเมื่อเราเกิด anaerobic ขึ้นแล้วเนี่ย step ตรงนี้คือเขาเรียกว่าเราจะไม่เร่ง speed ละความมั่นคงยังคงต้องเป็น
ครับ
concept
อืม
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้พี่เมจิเห็นเหมือนกันว่าพอแม้กระทั่งตัวเราเองพอเริ่มล้าเนี่ย
โอ้ ปึ๊บปึ๊บใช่ไหมครับ
อ่ะทำเป็นตัวอย่าง
ปึ๊บ แล้วก็
อ่า
ปึ๊บแล้วก็ถอยหลัง
อ่าถอยหลัง
แล้วไปกลับตัว ขึ้นไป วิ่งขึ้นบันได อ้อมตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็มากระโดดลง
อ๋ออ้อมอ้อมก้อนหินอ้อมก้อนหิน
อ้อมมาปึ๊บแล้วก็ขับต่อ
อ้อมก้อนหิน
เดี๋ยวนะพี่ก้อยนะ
โอเค <laughs> สบายใจแล้ว
ตอนนี้ ใช้ skill นักกีฬาเรามาเลย
นะครับตอนนี้เราฝึกไปด้วย
ตอนนี้ต้องสื่อ
โอเคนะครับเซตที่2เราจะขยับ
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ deceleration
deceleration เหมือนเดิมครับ2 นาทีในเซตนี้
ถ้าเราพอส่วนใหญ่พอเวลาเราล้าเนี่ยเรามักจะเร่ง speed เพื่อให้มันจบด่านนี้ไวๆ
ครับ
แต่กลายเป็นว่าไอ้ speed แค่ช่วงสั้นๆเนี่ยมันมีการโอกาสที่จะเสี่ยงการบาดเจ็บถึงเกือบ 100% เพราะฉะนั้น concept ของอันนี้ในมุมที่เมจิได้จากน้องสนวันนี้คือ ยิ่งเราล้า stability ต้องเข้ามาเป็นตัว แทรกซึมความล้าของเราให้ได้
อืม
เมื่อเราอาจจะช้าแต่มั่นคง
ครับ
นั่นแปลว่าเราจะจบแบบเกือบ 100%
ครับ ต่อไปนะครับเราจะเป็นทิศทางด้านข้าง เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นด้านข้างตึกตึกตึกแล้วก็วิ่งไปด้านหน้าเลย
อ่าฮะ
นะครับผมขออนุญาตด้านข้างหันหน้าไปหาน้องพี่ตอนนี้ปึ๊บ ไป
สภาพคืออะไรเอ่ยคุณนู้น เรียบร้อยค่ะ หมดเรียบร้อยหมดเรียบร้อยหมดไปแล้ว
แต่ถ้าเราช้าเราเหนื่อยล้าและเร่ง speed ความเสี่ยงนี่ก็คือ100%เหมือนกัน
ยิ่งล้ายิ่งต้องรู้ตัวเองตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ ความมั่นคงต้องเป็นฮีโร่มากที่สุดในช่วงที่เราล้า เราต้องลดความช้าลงอันนี้คือไอเดียของ mental ที่สอดคล้องเมื่อกี้มันเห็น mindset ตรงนี้ได้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ
ไปแล้วไปถอย มาหนึ่ง ปึ๊บ จึงจึงจึงไปผมจะพาเร็วนะพี่ตอมพี่ตอมหยุดไม่ได้นะ พี่ตอมหยุดไม่ได้นะสอง ปึ๊บ ผมจะพาเร็วแล้วผมจะพาเร็วแล้วสาม ไป ผมจะเป็นคนดึงนะพี่ตอม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสี่ ไปกำหมัดแล้วพี่ตอมกำหมัดแล้ว มา อึ๊บมามา